อ้าวได้มาแล้วก็วิ่งคาบมาเลยนะคะ
เอาไปก่อน ไลฟ์ตอนกลางคืนก็สนับสนุนช่องแอนชาแนล
อ๋อ
ฝากร้านไว้ฝากร้าน
อันนี้อะไรเอาไว้กินเหรอครับ
โอ้อันนั้นกินไม่ได้ พี่อ๋ออันนั้นกินไม่ได้
เอากัดใหญ่เลยค่ะกัดใหญ่เลย กัดเงาะนะคะนี่เห็นไหมคาบเงาะ อย่าไปไกลนะ ไปไกลแล้วนั่นนั่นนั่นกลับมา
ครับ
อย่าออกถนนนะ เราดูไหนนี่
ดูเลย
เวลา
นี่ไงอยู่ข้างบนเนี่ย1 นาทีนะ
เลย เข้ามาแจ้งแจ้งนี่ลูกเข้ามาแจ้งแจ้ง ทำไมทำอย่างนี้มามามา
ลุงน่าจะมาดึก
เอานี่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 เนี่ย เออ ดูมันค่ะ อย่าเข้ามามันมืดลูกมันมืดนู่นนู่น เอา โอ้ยไม่เห็นเลยนี่
มันเล่นของแกมาหลายลูกเลยนะ แล้วทำไมไม่ว่าอีกทีป้ายมาไหน
ไม่รู้จักชื่อเขา
อ้าว อ๋อ
ให้เขาทักมาด้วยพรุ่งนี้ ไหนแล้วไปไหนแล้ว ลักกี้ ลักกี้เอ้ย เอาละเอาละเอาละ เร็วเร็วเร็ว มาเร็ว มาเร็ว อย่าไปทำพี่ออเดอร์นี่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 อ้าว อ้าว เอาเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเขี่ยแล้วเอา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 เล่นเข้าไป เล่นเข้าไป จะเลี้ยงเองแล้วก็สอนเองนะคะ ไม่ได้ ไม่ให้เลี้ยงหลายมือมัน ไม่รู้นี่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 
ยังไม่ลงสัก
ลักกี้นี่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 
ไปรออะไรอยู่เถอะ
นู่นนู่นนู่นไป
มันหมุนติ้ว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 เลย
อ๋อ
ต้องมารอ
มาเร็วเร็วเร็วนี่นี่เร็ว เอามาเล่น
เอาเงาะให้ลูกเล่นทีนี้
นี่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  <laughs> ลักกี้นู่นนู่น โอ้ยไปแล้วไปแล้ว มาเร็ว
บอดี้เวท อัตโนมัติเลยถ้าเดินขนาดนี้ทั้งวันน่ะ
มาเร็ว เร็ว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  มาแล้วนี่นี่เห็นไหมนี่ นี่
แล้วก็วิถีการใช้ชีวิตเนาะแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยมันไม่
มันก็เล่นของมันนะคะ
อันนี้คือไว้เก็บไว้ทานเองคนเดียว
มันก็เล่นของมัน
ลูกชิ้นไหนเมื่อกี้นี้
กัดเลย
ต้องคนนี้ต้องคนนี้แล้ว ต้องคนนี้
ไปแล้วมาเร็วเร็ว
เอา
เร็ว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  มาไม่ได้แล้ว
มาเลย
เร็วเร็วลักกี้เร็วเร็วเร็ว
29.9
มาเร็ว กัดนี่ค่ะ เข้ามาไม่ได้แล้ว เร็ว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 
ส่งไลน์หรือส่ง
มาเร็ว
75ถ้วนๆนะครับเดี๋ยวขอ
ลักกี้เร็ว
เดียวด้วย
มาเร็ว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 
ไม่กลัวใหญ่ไม่กลัวกลัวไม่ใหญ่ ครับผม
เร็วเร็วเร็ว
มาเลย ชวด ครับผม
ลักกี้นี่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  เอานี่
ท้วน
ไอเดียซื้ออะไรไหมพี่สาว
ครับผมนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
มันก็เล่นของมันนะคะ กัดเลย กัดเลย กัดเงาะนะคะ เอาเงาะให้เล่น กัดเงาะเลย เห็นไหมเนี่ย กัดเงาะเลย ตัวมันดำค่ะ ขาวแต่ตีนมัน แต่เท้ามันนะคะขาว
ทายาทนะครับทายาทนิกกี้นะครับเนี่ย
ทายาทมิกกี้
ใหญ่ไม่กลัว นะ ใหญ่กว่านี้ก็เจอ
มันก็ไม่ถึงเดือนเนาะ มันก็เลยไม่ค่อยเล่น มันยังเล็กอยู่กินนมอยู่ค่ะ กินข้าวยังไม่เป็น
เดี๋ยวเรามาดู
กินนมอยู่
ว่า 10 วัน
อุ้ย เล่นนี่โอ้ย
สัดส่วนมากน้อยแค่ไหน
มันเล่นเงาะนะคะ
นะครับและให้กำลังใจ
เห็นไหม
ไปแบบนี้จนครบ30 วัน นะ30 วันนะเราก็จะมา สรุปผลให้ฟังนะครับว่าความเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน
ในเมื่อไอเดียซื้อมาให้
ในวันนี้นะ
ไม่เกิน1 ชั่วโมงแล้วไอเดีย
<laughs> ขี้เล่น
ภายใน3 วันก็จะหาย
สีเขียวทานก่อนนอน
จริงเมื่อเช้านะพี่นะพี่หนูนะแนะนำ
ครับ
แม่ก็เลยฟาดสอง
อย่ามอง โอ้ย ตาเหลือกเลย นอนเลยนะ ไม่ต้องไปเด้อ
ลักกี้ ลักกี้
เชย
เรากินนะเรากิน กินไม่ด้วยเพชรนี่
ฮะ อย่าให้มันกิน มัน
สิ่งที่เราทานไปวันนี้จากที่ร่างกายดูดซึมออกไปใช้เหลือแต่
น่ะกรอบไหมนั่น
ชอบเลย มันกินไม่ได้ มันอ้าปากไม่ค่อยได้
มันเผ็ด มันเผ็ด
ก็ใส่น้ำพริกเนาะ มันก็เผ็ดนะ
ก็เดี๋ยวตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการคุมความอยากอาหารด้วย คือเราจะไม่อยากกินจุบกินจิบเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ทาน 3-4 วันแล้วจะเริ่มรู้สึก
มันกินได้บ่ แก้วมันคมนะ
เดี๋ยวมาติดตามกัน ให้กำลังใจนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ
กินใหญ่แล้ว
แล้วก็หนูจะใส่เองอะ แม่ปกติมันมาเป็นคู่ไม่ใช่เหรอ
กินลูกชิ้นนะคะ อ๋อ ไม่ให้ อ๋อ ให้หนึ่งลูก ให้มันกิน
กิน
เผ็ดแต่มันก็กินเนาะ
เดี๋ยวถ้างั้นขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามา
ดำดำ ดำเหมือนแม่มัน มีแต่ตัวดำๆ ทั้งหมดเลย
ไฟมายัง
ถ้ามาพ่อจะโทรมาพ่อ
ไฟดับ ไฟดับ
เขาทำอันนั้นอยู่
พี่หมอกลับก่อนครับ
จ้า เอากระเป๋าพี่ล่ะ
ดีครับ
สี่ชุด เดี๋ยวมา
โอ้ย สี่ชุด
เดี๋ยวมาบิ้วช่วยพรุ่งนี้
โอ้ย กินอะไรชุดเดียว
เดี๋ยวมาบิ้วกันใหม่
ครับ ครับ ครับ
มื้ออื่นมาแจกเลย
มาคืนนะ
เอาโชว์ตัวกันหน่อยค่ะ
ครับ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ครับแล้วครับ
คลิปนี้จบลงแค่นี้นะคะ จบลงแค่นี้นะคะ เอามาเงาะใหญ่เลย เล่นมาเงาะ